ไม่นึกเลย ว่าหญิงสาวบ้านนอก อย่างเช่นนันทพร จะมีสิริโฉมที่งดงามขนาดนี้
พะยะค่ะ
ผิวพรรณวรรณะก็ดี ดีกว่าผู้หญิงในเมืองซะอีก อ้าว ในเมื่อมาเข้าเฝ้าเราวันนี้ นอกจากเราที่เบต เป็นประมุขปกครองโยนกแล้ว บุคคลสำคัญอีกหนึ่งคน ที่จะลืมไม่ได้ นั่นคือคู่หมั้นเราสุมายาทุกคนทำความเคารพซะ
ถอยบังคมด้วยเพคะ
อีกไม่กี่เพลาข้างหน้า ข้ากับสุมายา ก็ต้องแต่งงานกัน แต่กฎที่ข้าตั้งเอาไว้ สั่งห้ามทหารมีเมีย เท่ากับข้าเอาเปรียบคนอื่น เพราะฉะนั้น กฎเหล็กที่มียกเลิกทุกคนมีลูกมีเมียได้
ขอเดชะหม่อมฉันทูลขอช้อนตะวันพระยะค่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กูจะขอเอง
น้องมึงอ่ะ
ใช่กูจะน้องกูคือเมีย
เฮ้ยไม่ได้หรอก
สมบัติก็ไม่เป็นของใครเป็นของบ้านของฉันมึงไม่เกี่ยวเสือกนั่งลง
มึงนี่มันคิดดี
น้องพี่จะเป็นเมียพี่นะ
เฮ้ยมีอะไรจะถามหน่อย
พระเจ้าค่ะ
อยากจะรู้สุมายาคู่หมั้นของข้าเนี่ยดูซิว่า สวยไหม
สวยพระเจ้าค่ะ
<laughs> ถูกใจตอบดีมาก
เอาใจเขาหน่อย
เดี๋ยวเลื่อนยศให้ ชาตรี
พะยะค่ะ
ลองมองดูซิว่าสุมายาคู่หมั้นข้าสวยหรือเปล่าวะ
อ๋อ
สวยไหม
เออ ตอบดีๆสวยไม่สวย
กูถามว่าสวยหรือเปล่า ตอบ
สวยสวยไหมอะ
<laughs> ถูกใจกันทั้งสองคน ดีมาก สุมายา เป็นสตรีหมายเลขหนึ่ง แห่งโยนกนคร ชายได้เห็นก็ต้องชอบเป็นของธรรมดาเพราะเธอมีสิริโฉมที่งดงามขนาดนี้ เอ้าในเมื่อเจ้าบอกว่าชอบ ถ้าอย่างนั้น ข้ายกสุมายาให้เป็นคู่แต่งงานกับเจ้าส่วนน้องสาวเจ้าเราขอเออขอบใจ
ไอ้สีชน น้องมึงชาตะวันขอกูขอขอบใจนะที่ยกให้กูออก